อ่าเดี๋ยวจะเป็นการอ่ายกคลัตช์ flywheel เข้าเกียร์ทดสอบนะครับอันนี้เปลี่ยนก้ามปู B เป็นที่เรียบร้อยอ่ามาดูก้ามปู B ก่อนนะครับ เห็นไหมอันนี้เปลี่ยนตามงบนะฮะเปลี่ยนหนึ่งตัวเสียหนึ่งตัวเปลี่ยนหนึ่งตัวก้ามปู A ยังไม่เปลี่ยนยังพอใช้ได้แล้วเดี๋ยววันหน้าก้ามปู B เอ้ก้ามปู A เสียก็ค่อยมาเปลี่ยนกับผมแล้วกันนะจะได้จะมาหากันบ่อยๆนะครับ ได้มาเจอกันบ่อยๆอ่ะเดี๋ยวเอายกคลัตช์เข้าแล้วอันนี้เซ็ตเรียบร้อยนะติดคลัตช์ เซ็ตเรียบร้อย ครับล็อกเรียบร้อย ใส่เลย ลงยัง มันไม่ลง อ่ะลงแล้ว กัดแบนไปไหน ไปกัดแบน เอามายัง
อืม
คีมล็อกนะครับ คีมล็อกนี่หน่อยดิ
อยู่บนข้างบน
น็อตสิบสี่อยู่ข้างล่าง
อยู่ข้างล้อฝั่งนู้น
อ้าวลงไหนวะ เอาแล้ว ทางไป ออกมาก่อน เดี๋ยวดู อืม เกี่ยวมาใหม่ดิดัดใหม่ โอเคขึ้นมาดันขึ้นมา อืม อืม ไล่เข้าไปหน่อย เผื่อไม่เข้า เรียบร้อย ต่อไป ตรงนี้นะครับ ก่อนถอด mark ไว้ให้เรียบร้อยนะครับ อืม โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวดูที่อันไหน mark mark อยู่ตรงไหน ที่เราขีดไว้ไม่ใช่ mark ของเครื่อง อยู่นี่ นะรูปสามเหลี่ยมอยู่นี่นะเราดู เห็นไหมมีรูปสามเหลี่ยมอยู่ตรงนี้ mark สามเหลี่ยมไว้นะครับ อันนี้จะเป็น mark สามเหลี่ยม เป็น mark ที่ตรง มาจากโรงงานอันนี้ไอ้ที่เราแต้มไว้นี่ mark ตอนเราถอดเท่านั้น แต่ mark ที่ตรงคืออันนี้ สีชมพูนะ mark ตรงสีชมพู ถอดรอยเขา mark ไว้แล้วเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูบน flywheel บน flywheel mark สีชมพู ไอ้รูนี้อยู่ไหนสีชมพู ตอนใส่จะได้รู้ อันนี้ สองตรงนี้มันจะเห็น สองตรงนี้เราขีดไว้ตรงนี้ สองรูนี้จะเห็นอ่ะ ดูที่อยู่ตรงไหน mark อ๋อนี่ไง อันนี้ mark มาจาก ตรงงานนะเดี๋ยวเราก็เอาไว้ตรงนี้ เวลาเราจะได้ส่องเห็น ข้างหลังด้วย เวลาหมุนมาตรงนี้ เวลาหมุนมาทางนี้นะเดี๋ยวเราหมุนมาตรงนี้แล้วเดี๋ยวขิงหมุนมาตรงนี้แล้วขีดไว้ข้างหลังนะครับ แล้วก็ดูด้วยว่า mark เดิมที่ที่เราถอดเนี่ยมันตรงกับรูเดิมไหมถ้าอันเนี้ย อ่ะโอเคมาเนี่ย อ่ะเสร็จเรียบร้อยการประกอบชุดก้ามปู B นะครับก้ามปู B Ford EcoSport นะครับไทเทเนียมไทเทเนียม Power Shift ดูโอคลัตช์แห้งนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวจะทำการยกเกียร์ขึ้นนะครับอ่ะวีระคาร์เซอร์วิส นะครับสนใจ Ford Fiesta Ford Focus นะครับ Power Shift ดูโอคลัตช์นะครับทั้งคลัตช์เปียกคลัตช์แห้งนะครับ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สี่ สอง ห้า สอง ครับอ่ะพอ